สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเมื่อวานมีนัดนะคะ วันนี้ก็เพิ่งนัดเสร็จค่ะ ได้ไปเจอปรมาจารย์ชาเทนชามัทฉะมาค่ะ สุดยอดมากแกให้หนังสือมาด้วยค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าคงต้องแบบแปลกันอีกเยอะๆเลยอี ดีใจมากเลย เดี๋ยว ต้องใช้เวลาแปลอีกนิดนึงนะคะ กว่าจะอ่านอันนั้นได้เสร็จค่ะ นี่ขอลายเซ็นแกมาด้วย <laughs> กลายเป็นติ่งเฉยๆเลย คือแบบว่าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามแกมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็แบบโอ้แบบดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ที่เพื่อนคนญี่ปุ่น แนะนำมาให้นะคะ ก็ได้ sample มาเยอะพอสมควรค่ะ จะบอกว่าตอนนี้มีทั้งเซนชะมัทฉะเกียวโคโรหลายอย่าง โฮจิชะด้วยรวมกันน่าจะประมาณ 60 กว่า ตัวได้ค่ะ กลับไปไทยก็ จะต้องชิมให้ตัวเขียวไปเลยค่ะ อันนี้ยังแบบยังไม่นับกับที่จะช้อปปิ้งในถนนอูจิต่ออีกนิดนึงด้วยนะคะ อันนี้ค่ะมา เดินต่อเลยค่ะ อันนี้เราอยู่ร้านซูจิริค่ะ เมื่อวานที่ไปร้านซูจิริเฮฮอนเต็นนะคะ เป็นคนละซูจิริกันนะ แต่ว่าตระกูลซูจิเหมือนกันค่ะ นี่ ชิวซึ อันนี้เป็น ที่โมมัทฉะนะคะมันจะมีหลายแบบค่ะ ถ้าแบบว่าตามคุณภาพแล้วเราก็แบบยกขึ้นมาดูนะ ถ้าเห็นว่ามีฟันซี่ๆเยอะๆเนี่ยก็จะ เป็นตัวที่ใช้บดมัทฉะแบบ professional ค่ะ อันนี้แอบเข้าไปดูในส่วนซูจิริ หนึ่งค่ะซูจิริตัวนี้นี่มีที่ไทยด้วยเหมือนกันค่ะ เดินต่อไปได้เลย <laughs> จะไม่ได้ว่ามีสาขาที่ไหนบ้าง แต่ว่าเอ็มควอเทียน่าจะมีอยู่นะคะ โอเคค่ะ เรามาเดินขอโทษนะคะ มันอาจจะ shake นิดนึง ของเยอะมากเลยค่ะ รับสมัครคนชิมไหมคะ เดี๋ยวจัด session ชิมค่ะ บอกเลยว่าเยอะมาก เยอะมากๆ อันนี้นี่ขนกลับยังไม่แน่ใจว่าจะขนกลับได้ขนาดไหน ฮัลโหลค่ะพี่ต้น นี่ค่ะทำให้ยั่วยั่วน้ำลายทุกคนนะคะ อุนากิ กลิ่นหอมมาก โอ้ โอ้ จริงๆเพิ่งเทชาไปเมื่อกี้นี่แบบ ลุงปรมาจารย์นี่ชงอย่างข้น คือแบบตอนนี้เริ่มหิวแล้ว อันนี้เด็กนักเรียนรออะไร รออาหารของกินนะคะ มัทฉะรีพับลิกฮัลโหลพี่ฮอตฮัลโหลพี่ต้น พาเดินทัวร์นะคะ อยากกินปลาไหลเลย เพิ่งเดินผ่านเมื่อกี้ท้องก็ร้องเหมือนกันค่ะหิวค่ะหิวเหมือนกันแต่เดี๋ยว ไป ล่าชามาก่อนนะคะมีการฝากซื้อ เซนชาที่โอจาโนะคัมบายาชิค่ะเป็นเซนชาเนาะ ปลาไหลหอมมาถึงเมืองไทย อยู่ที่นี่ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะเดินถนนตามถนนเมื่อวานนะ นี่จะพยายามเดินให้มัน ไม่เชกมาก ไปค่ะ นี่นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะใครคิดถึงซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นก็ไปเดินที่ ฟูจิซูเปอร์ในแถวเอ็มควอเทียได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงค่ะ อันนี้เดินจากJR อุจิ Station นะคะ แต่ถ้าเราเดินมาจากอุจิไลน์ อีกสายหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่แถวโซน ที่ร้านเยอะมากกว่าหน่อยค่ะแต่ถ้าเดินจาก JR แล้วก็จะโดน นากามูระโทกิจิป้ายยาทันทีนะคะ เดินไปนิดนึง อุนากิอีกแล้วเทมปุระ แอดระวังจักรยานค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อันนั้น น่าคัมบายาชิชุนโชนะคะ โอเคเดี๋ยวข้ามถนนก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ เขาให้ข้าม หรือเปล่านะไม่เป็นไรข้ามแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะชุนโชคัมบายาชิค่ะใครแฟน มัทฉะกระปุกม่วงนะคะรสชาติดุดัน ส่วนด้านหลังด้วย อันนี้ค่ะโฮจิชะเก็มไม้ ไออันนี้จะบอกจริงๆว่าคือแบบ มันเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันไม่ได้ซีลนะแต่มันหอมมากๆชินชะซัมปุ อาราชะเหรอ เป็นอาราชะนะคะคือก่อนที่เขาจะ โรส อะอะไรกันต่อกัน มีความเขียวพอสมควร ร้านสวย มาถึงเดินเข้าร้านก็โดนป้ายยาละค่ะ อร่อยอ่ะอูมามิดีแฮะ อันนี้นะคะอาราชะนะคะก็คือก่อน ชิยาเกะก็คือก่อนทำ finishing ค่ะเขาก็จะมีความชื้นอยู่มากกว่าปกติหน่อยจะอยู่ที่ประมาณ 5% ได้ค่ะありがとうございます。これは何の種類ですか？
ありがとうございますยามาบุคินะคะเซนชาค่ะโดนป้ายยาเรียบร้อยอุมามิใช้ได้ โอเคอยู่อันนี้ซาซึกิ ไม่รู้ว่าแปลว่าเดือนเมษหรือเปล่า ฮัตสึซึมิ ป้ายยาคนมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้โฮจิชะすみませんมีขนมเล็กๆนะฮะ มี ของกินทั้งหลายนะคะมีที่นั่งและมีสวนเล็กๆด้วย จะเห็นว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีไอ้ตัวเนี้ยที่ไหลน้ำลงมาเนี่ยไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะคะเขาเอาไว้หยดติ๊งๆลงสุกุไบนะคะสวยงาม ให้มีความรู้สึก refreshing หน่อยค่ะ สวยงามเนาะ มันต้องมีแบบแสงธรรมชาติมีรูนิดนึงอะ ทำสวนเล็กๆนะคะแล้วนั่งดูสุดยอดมากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจัดสวนไม่แบบ คือเขาก็จัดนะคะแต่ว่า เหมือนปล่อยให้มีความเป็นธรรมชาติมากกว่าหน่อยคือเขาไม่ได้ทำอะไรให้มันเป๊ะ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 เวอร์หมดแต่เนี่ยเห็นไหมคะแบบมันจะมีมอสอยู่บ้างมีอะไรบ้างคือมันมีความเป็นธรรมชาติพอสมควรซึ่ง เขาค่อนข้างชอบเลย บางทีทำเหมือนแบบจัดสวนบ้างนะคะดูแบบ แต่ก็เมนเทนนะคะค่อนข้าง สะอาดดีค่ะ ทุบห้องน้ำเลยให้ตายสิพี่ต้นไม่รู้จะขึ้นห้องน้ำไหนเนี่ยจริงๆก็อยากทำอยู่นะตรงโซนนั้นน่ะไม่แน่ <laughs> ไม่แน่ค่ะแต่ของงบก่อนนะพี่อ้าว no picture video โอ้โหเต็มๆเลยพี่แก รีบออกเลย <laughs> เพิ่งเห็น กูเมนะ มือสั่นอยากกดตัวมากค่ะตอนนี้ <laughs> แต่ เขาก็ไม่ได้บอกอะไรเราเนอะถึงก็ รีบชิ่งออกเลยค่ะ ความทริปโบ๊ะบะมากเลยค่ะต้องแฮชแท็กทริปโบ๊ะบะทริป ดิบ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 ต่ออ๋อโหแม่บ้าน พาเด็กมาเดินถนนชาเขียวนะคะ ต่อไปเป็น โอจาโนะคัมบายาชิ อันนี้ก็เป็นร้านคัมบาชินะคะ คนเห็นว่าเรามีหลายคัมบายาชิเหลือเกินนะคะ มันจะเป็น น่าเป็นสามพี่น้องนะคะ ที่ทำชาคนละสไตล์กัน ก็เมื่อกี้เป็นชุนโชค่ะ ก็ถ้าที่นิยมก็น่าจะเป็นตัวกระปุกม่วงมัทฉะค่ะ แต่นี่โอจาโนะคัมบายาชิ ร้านนี้ยังไม่ค่อย popular ในกลุ่มคนไทยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็เขาก็มีเหมือนส่วนใหญ่เน้นเป็นเซนชามากกว่านะคะอันนี้ขอดูข้างนอกแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ไปเจอแบบ no photo อีกนี่ <laughs> ชิ่งไม่ทันนะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปค่ะ อีกคัมบายาชิหนึ่งที่คนไทยชื่นชอบมากๆมากอุ๊ยอุ๊ย คนไทยชื่นชอบมากๆก็คือ มิตสึโบชิเอนคัมบายาชิค่ะ ก็ เป็นตัวกระปุก3จุดนะคะ อันนี้ อ๋อร้านนี้นี่เอง โทษค่ะ แอนมีความ โบบะนะคะ อันนี้ โออุซุโนซาโตะนะคะ เป็นร้าน specialize สำหรับบ๊วยเลยจริงๆค่ะบ๊วยแบบบ๊วยเม็ดบักเอกขนาดนี้คือญี่ปุ่นแบบ love มากค่ะอุเมโบชินะคะ แล้วก็ โห อันนี้นี่ ห้ามใจยากจริงๆค่ะ มันคืออุเมชูค่ะ พาดูร้านขนมด้วยแป๊บนึงนะคะพี่นนท์ก็ดูร้านบ๊วยก่อน เดี๋ยวมาซื้อค่ะ อันนี้คือร้านนี้คือต้องแฟกมาทั้งนั้นนะคะไม่มีส่งต่างประเทศค่ะ เข้าไปดูได้ไหมเนาะ นี่นะคะ สุดจะบ๊วย อันนี้อร่อยมาก นะคะ เราเป็นไกจินนะคะ เดินไปเดินมากระปุกนี้เขาก็ให้บ๊วยนะคะบ๊วยจากวากายาม่าค่ะ นี่บ๊วยกับฮิจิกิสาหร่าย คือเขาคลั่งบ๊วยมากนะคะเนี่ยอุเมชูเนี่ยอยากจะเอฟไปทุกขวด แต่ว่าถือไม่น่าไหว โอ้ น่าสนใจมาก โอเครีบไปต่อนะคะ เดี๋ยว ร้านบ๊วยเราค่อยกลับมา กริบ ต่อนะคะ ร้านขนมเหรอ ร้านขนม เดี๋ยว รู้สึกเหมือนว่าจะมาอีกเส้นหนึ่งอะ ไม่ได้มาเดินนานฮะ เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งน่าจะมีร้านขนมเยอะหน่อยค่ะ อันนี้อะไรนะคิทเช่นเอ๊ะเหมือนร้านใหม่ไหม อันนี้ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตมาร์ทนิดนึงนะคะ เลี้ยวทางไหนนะ อันนี้ถนนหน้าเบลดง เลี้ยวขวาค่ะ กลับรถนิดนึง จะได้ไปร้านสามจุดแดงนะสามจุดแดงนี้ต้อง F แบบต้อง F กี่กระปุกดี โฮโฮโฮจิชาโอ้ร้านใหม่ ค่ะ โฮโฮโฮ โฮโฮชา โอเค น่าจะเป็นร้าน specialize สำหรับโฮจิชะเลยนะคะ เสียดายไงโฮจิชะว่ากินมาเยอะละ ตาตาตาโอ้ มีโฮจิชะแบบหลายเกรดนะให้ชิม แล้วก็ตอนนี้เหมือนแบบจะนิยมมากเลยนะเจ้าเครื่องเนี่ย เห็นซากุไรซังใช้ แล้วก็ มารุเซนซังใช้ค่ะ ที่ชิโซกะแล้วก็ที่โตเกียวค่ะ ร้านเฉพาะแค่โฮจิชะใช่ค่ะมีค่ะ เราต้องทำบ้างแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านขายฟุโรชิกิ มีราคาขายส่งไหมเนี่ยอยากแพ็คให้ลูกค้าค่ะ ขอเดินตัดร้านหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร น้องแมลง ออย นี่นะคะ คนเดินผ่านไปแล้ว เดี๋ยว ฉันต้องข้ามใช่ไหม ยัง ร้านยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะเหมือนแบบ อาจจะเปิดแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ ตอนก่อนโควิดแบบก่อนญี่ปุ่นปิดเพราะโควิดนี่คือแบบโล่งโจ้งมากๆ ใกล้ถึงถนนชาเขียวแล้วจริงๆเมื่อกี้ก็ชาเขียวนิดนึงนะ แต่ ได้ค่ะ รอแป๊บขอเดินหน่อยจำบะจำบะค่ะ ของเต็มเลย ค่ะของกินนะฮะ แอดรีวิวคาเฟ่นากามูระด้วยดีกินสาขาใกล้แม่น้ำอุจิไม่มีสองสาขาใช่ไหมพี่นนท์ เหมือน ไปแค่สาขาเดียวก็คือตัวสาขาที่อยู่ใกล้ๆ JR อุจิอะค่ะ ไว้เดี๋ยวลองดูนะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องไปกินข้าวก่อนนะเพราะเมื่อกี้ test ชา test มัทฉะมา ตอนนี้ไส้จะขาดแล้วเหมือนกันค่ะ ยังร้าน3จุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ น่าจะอยู่ใกล้ๆนะ เอ๊ะ อันนี้ซูจิริ ทู วัดนะคะ เดี๋ยวเดินมาผิดเลนใช่ไหมเนี่ย เราต้องไปใกล้แม่น้ำอุจิโทษนะคะ โบบาทริปค่ะ ขอเดินกลับไป ごめんなさい間違えましたมีโอกาสคิวน้อยกว่าสาขาใหญ่ โอเคค่ะเราต้องข้ามตรงนั้นไปนะคะ พอดี ตัวนี้ ถ้าจะไปตัวร้านถนนชายเขียวข้างๆเนี่ยต้องเลี้ยวขวานะคะถ้าเดินเข้าไปในโทรีนี้ก็จะ มีร้านไม่เยอะเท่าริมแม่น้ำนะคะขอโทษทีค่ะทุกคน แอดเดินผิดนะฮะ เห็นซอยนั้นไหมเห็นซอยนั้น เราจะข้ามถนนแบบไกจินสไตล์ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว มันโอเคไปข้ามตรงนั้นดีกว่านะฮะ อยากไปญี่ปุ่นมา3 รอบแต่ ยังไม่ได้เข้ามาสายมัทฉะค่ะไม่เป็นไรค่ะแล้วป้ายยาถึงไทยได้นะคะ มาที่ร้านโคโตะก็ได้นะคะขอแอบไม่ขายของอยู่ไทยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะคะของกินค่ะชาอะไรอย่างนี้เราก็ ทำให้เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย พักกล้องก่อนกลัวไม่ได้ดูจากที่กล้องนะคะเราก็เดินไปเรื่อยๆแหละพี่นนท์ไม่เป็นไร โอ้ย มีความเริ่มร้อนแล้วนิดนึง จะบอกว่าเดือนนี้ยังพอมีลมเย็นๆนะเดือนหน้าเนี่ยเอาเรื่องนะคะ วีโด อ๋อ ขนมนะคะวาราบิโมจิเอ้ย โมจิหลายอย่าง โอ้ยถอดแมสด้วยข้างนอกเนี่ยที่นี่เขาก็ถอดแมสได้นะคะแต่ว่าถ้าอยู่ข้างในเขาค่อยใส่แมสโอเค ดู ร้านอะไรเนี่ยดูเขียน hardcore มาก โอ้โห ดู hardcore มากเลยค่ะ ขนมนี่เอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูค่ะเห็นคนอาจจะสนใจนะคะ ดู hardcore มากเลยแล้วเราเข้าไปร้านอื่นกัน ไฮกิฟนีราชา มาเดินเล่นอูจิกันฮะ อูจิโนะมิโดริ แป๊บนึงนะ เธอไม่มีคนเลย ไฮ ดูสิ มีคนเดียวที่ถือถุงและชาเยอะมากอะ ซุปเปอร์ไกจิน ซุปเปอร์นักท่องเที่ยว รู้เลยว่าไม่คนไทยก็คนจีน ซื้อโคตรเยอะ จริงๆไม่ได้ซื้อเขาให้ นี่ sample ยังเยอะ อันนี้อิโตคิเอมอนนะคะ เป็นสาขาที่2จากJR อูจิ แล้วก็ร้านนี้คิดว่าหลายคนน่าจะไปตามมาเรียบร้อยทั้ง soft cream ทั้งเกี๊ยวซ่าชาเขียว and มัทฉะราเมง อะไรคือมัทฉะราเมง เส้นมัทฉะเอาแต่สีมัน น่าจะไปพอสมควรแล้วนะคะ อูจิมัทฉะเกี๊ยวซ่าค่ะ จะบอกว่าเคยกินไปแล้ว ไม่ได้มีรสมัทฉะเท่าไหร่ค่ะ แต่สีมันสวยนะ อันนี้ร้านแบบ ร้านปกตินะ โอ้ยชิวสุขอเข้าไปดูนิดนึง แง่ เขาเรียกเป็นที่เครื่องโม่หินบดมัทฉะนะคะ เครื่องหนึ่งถ้าจะใช้แบบ professional มากจริงๆอ่ะ เท่าที่คุยมาเขาประมาณ1 ล้านเยนค่ะ ราเมงมัทฉะ อันนี้ชาเซนชาโฮจิชะเพียบเลย ร้านแบบ ร้านชาปกตินะฮะ โคเรกะโคเรกะ นี่ค่ะ3จุด ที่ทุกคนรอคอยค่ะ คันบายาชิ โอ้กินโฮจิชะแบบ พุ่งมาก
どうぞ見てくださいね。
อันนี้เกนจิ โนกาตะ เซนชา
これお煎茶の新茶でね、順番に出来上がってきてますのでね。
新茶ですね。最上出品煎茶。
お水出しもできます。
これも新茶ですか？
あ、そうです、新茶、もう新茶みんなね。はい。
はい。うん。
新茶のお煎茶です。煎茶ね。
はい。
はい。
じゃあこれをお抹茶ですね。
お抹茶。で、上は玉露。
はい。เกี๊ยวโคโรยังไม่เคยกินเซนชากับเกี๊ยวโคโรที่นี่เลยค่ะじゃあこれ
一番
これ一番いいですね。
はい。
県庁初もかしの4つ。
こちらを4つ。
はい、4つお願いします。เอา F ทันทีค่ะ F ทันทีค่ะ4กล่องบุย เห็นนะคะหลายคนชอบค่ะเอามาใช้ในร้าน
こちらは玉露もこう順番にね、ありますしね。
はい。うん。これは私と友達が大好きです。
あ、そうなの、ありがとう。
はいはい。毎年買います。 <laughs> こう、うちに来て
ここ
買いました。はいはい。
また調べてきて、
はいはい。
ここ来てくれた。
はい。
ありがとう。はい。
うん。あ、もう一
一つも
もう一つ。
はい。
はい。
もう一つもお願いします。
F หมด <laughs> ไซโจสุปิงเซนชา โอชาซึวจิกินชิ